สวัสดีครับพบกับผมครับ Dome Vespa Channel นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับ ที่เกี่ยวกับการแต่งรถนะครับ New Vespa สำหรับคันนี้นะครับ จะเป็น New Vespa ตัว Sprint หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยใหม่ล่าสุดนะครับ สีเทาแลมโบใช้งบแต่งประมาณ สามหมื่น นิดๆนะครับ ได้อะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ อยากจะได้รถใหม่พร้อมแต่งนะครับ ทักมาได้เลยที่ ไลน์ Domevespa นะครับ หรือว่าจะทักมาซื้อของแต่งก็ได้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คันนี้รายละเอียดก็จะเป็นสีเทาแลมโบเก็บดำแล้วก็มีโช้คนะมาเราได้จากด้านบนก่อนเลย ลูกค้าอยากได้เป็นปลายแฮนด์นะครับสำหรับคันนี้ปลายแฮนด์เราใส่เป็นของตัว อาร์ แซด เอ็ม นะครับ ตัวบานใหญ่นะชุดหนึ่งอยู่กระจกอยู่ พันสองร้อย นะครับ แล้วก็ใส่ที่อุดกระจกด้วยนะนี่ที่อุดกระจกของเป็นของมิสเตอร์บารอนนะครับซ้ายขวาเลยนี่แล้วก็ งานดำตัวประกับสวิตช์แฮนด์กับกรอบไฟหน้านี้เก็บดำมาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นมือเบรกนะเป็นสี ดำด้านนะครับ powder coat อ่ะแล้วก็ไฟหน้านี่ด้านหน้า วิบวับวิบวับนะมาใหม่นะครับสำหรับไฟตัว เอ็กซ์ โอ นะครับสามารถโหลด แอปนะครับ สามารถปรับสีไฟได้ให้มันเป็นสีสันตามนี้ได้ให้เป็นไฟนิ่งๆก็ได้นะครับเราสามารถปรับได้ในตัวใหม่เลยไฟหน้าชุดหนึ่งอยู่ประมาณ ห้าพัน นิดๆเนาะแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้วยนะครับเป็นไฟเลี้ยวตัวเลเวลสิบสี smoke ชุดหนึ่งอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนี่ นะเปิดไฟก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวเลเวลสิบนะของแท้ นี่นะครับชุดหนึ่งอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย เป็นสี smoke นะมาเดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันนะครับช่วงล่าง เราอัปเกรดเป็นโช้ค วาย เอส นะครับตัว G Series นะโหลดหน้าสองนิ้วหลังหนึ่งนิ้วแล้วก็ไล่น็อตไทเทด้วยนี่นะครับไล่น็อตไทเทหัวเฟืองด้วยนะน็อตไทเทก็จะมีชุดโช้คหน้าชุดปั๊ม นะครับแล้วก็ชุดเซนเซอร์นะแล้วก็บางโช้คด้านในก็จะมีเป็นน็อตไทเทตรงฝาปิดแบตด้วยนะครับนี่พักเท้านะครับ ก็จะเป็นพักเท้าตัว ซี เอ็น ซี นะครับสกรีนเวสป้าแบบนี้สวยงามเลยชุดหนึ่งไม่ถึง สองพัน นะครับตัวใหม่ แล้วก็มีน็อตไทเทตัวนี้ใส่เข้าไปนะสวยงามแข้งสายพานทำ powder coat เพิ่มนะครับ powder coat แข้งสายพานอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนาะแล้วก็ตัวโช้คหลังก็จะเป็นของไวเซตเหมือนกันสปริงแดงนะครับมี sub tank แบบนี้นี่หน้าหลังชุดหนึ่งคู่หนึ่งอยู่ เก้าพัน บาทนะครับซื้อพร้อมออกรถเรามีราคาพิเศษให้ด้วยนะ มาดูด้านหลังนะในส่วนของตัวไฟเลี้ยวหลังนะครับไฟท้ายยังเป็นไฟเดิมอยู่ส่วนไฟเลี้ยวเป็นของเลเวลสิบนะครับ นี่เปิดไว้จะเป็นอย่างนี้ นี่ด้านหลังนะโคมสี smoke เข้ากับรถเลยเนาะสวยงามนะครับแล้วก็จะมีตัวเบาะนะครับตัวเบาะเราก็ทำเป็นปาดหนึ่งนิ้ว หนังดำ ด้ายแดงนะครับโลโก้แดงแล้วก็มีธงชาติอิตาลีแบบนี้ อ่านะครับมีอะไรอีกอ่ะท่อผ่า นี่ท่อผ่านะครับสำหรับ gen ใหม่เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกัน นี่เสียงทุ้มๆนะครับนุ่มๆ นี่นะครับชุดหนึ่งอยู่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับพร้อมสับนะสำหรับท่อผ่านะครับ นี่นะก็ถือว่ารอบคัน เนาะคันนี้สวยงามเลยแล้วก็มีอันนึงจะเป็นขาตั้งสั้นเนาะเดี๋ยวเรามารีวิวขาตั้งสั้นด้วย เวลาเราเปลี่ยนโช้คโหลดลงมาเนี่ยนะครับทำให้รถมันเตี้ยลงเราก็ใช้ขาตั้งสั้นด้วย นี่เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับให้ ให้สามารถตั้งได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เวลาโหลดเนี่ยมันก็จะเตี้ยลงแบบนี้ สำหรับลูกค้าที่สูงประมาณสักร้อยห้าห้าร้อยหกสิบก็ยืนขับขี่ได้สบายนี่ นะก็เป็นยอดฮิตเซ็ตยอดฮิตเนาะชุดนี้จบลงไปในส่วนของการแต่งรถ สปรินท์สีเทาแลมโบเก็บดำรอบคันเนาะแล้วก็มีโช้คมีไฟนะครับชุดนี้ใช้งบประมาณ สามหมื่น สามหมื่น กลางๆถึงปลายๆนะแล้วก็จะมีเพิ่มน็อตเข้ามาด้วยอ่า อ่าโอเค ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะได้รถสักคันหนึ่งเนาะแล้วก็แต่งด้วยนะครับทักมาได้เลยที่เพจนะครับเวสป้าวัชรพลนะครับหรือเป็นเพจผมก็ได้นะครับ Dome Vespa Channel หรือช่องทางหนึ่งก็จะเป็น ไลน์ Official นะครับ ไลน์ at Domevespa ได้เลยนะก็ อี พี นี้ก็จบลงไปนะครับสำหรับงบประมาณ สามหมื่น กว่าบาทฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใกล้จะครบ หนึ่งร้อย อี พี แล้วนะครับพอครบหนึ่งร้อย อี พี เดี๋ยวผมหาของรางวัลมาแจกให้เนาะนะครับสำหรับลูกค้าที่ติดตามกันนะโอเคฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ